เดี๋ยวยื่นเดี๋ยวแจกเลย ได้ครับ เอา ภาพเลยนะครับช่วยกันกระเป๋าก็ใส่ได้
ไหวแต่มันจะบวกข้างหน้านี่
คนเริ่มมาเยอะผมไม่อยากให้อยู่นาน ป้ากี่กล่องนะสี่
ขอเจ้าหน้าที่กู้ภัย
5 วันแล้วครับ
5 วันแล้ว
5 วัน 5 วันยังไม่หยุดอ่ะพี่พลสวัสดี ครับอ๋อนี่อันนี้ก็ซ่อมไป3 อัน นี่เลยยายก็เอาถุงใหญ่ๆมาหน่อยสิ ไม่ใหญ่หรอกเล็ก4 กล่อง เอาคนดูด้วยนะครับ อีกแล้ว ไปด้านบนเลย ด้านบนเลยอ่ะ
อันนี้มาร่วมสมทบทุนนะครับ นี่มาจากไหนครับเนี่ย
โคกเท่า
มาจากโคกโคเท่า
บอกมาก็เลยมา
ปกตินี่เราประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ผมทำเกี่ยวกับชุดข้าราชการครับชุดข้าราชการสำเร็จรูปนะครับชุดกากีชุดขาวแล้วก็เครื่องหมายข้าราชการ ครับผม ด้วยสถานการณ์นะฮะตอนนี้มันก็แย่กันทุกคนอย่างนี้ดีกว่าทุกคนก็แย่กันหมด ก็เลยคิดว่า มันต้องช่วยกันนะพี่เราจะ มาคิดเห็นแก่ตัว จะรอทุกคนช่วยก็คงไม่ไหวเพราะว่าประชากรก็เยอะรัฐบาลก็คงไม่ทั่วถึง เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้มีกำลัง ยังมีกำลังอยู่ก็ช่วยกันต่อไปครับช่วยกันก่อน ช่วยกันเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันก็ เพื่อมนุษย์นะช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ทุกคนคือเพื่อนของเรา เราอยู่ในประเทศเดียวกัน เราเกิดเป็นมนุษย์เราก็ต้องช่วยกัน ประมาณ200กล่องครับ200ขึ้นไป ครับอยู่ที่ว่าหมดก่อนหมดช้าแค่นั้นเอง ครับ
และแจกใครบ้างครับ
แจกให้กับ นี่แหละฮะจะมีคนจนคนตกงานเด็กยากไร้ อดอยาก ครับผมเราจะแจกทุกคนใครที่มาไม่มีตังค์ใครตกงานไม่มีงานทำโดนผลกระทบ มาเลยครับมากินผมแจกฟรีทำฟรีครับทำด้วยใจ
วันหนึ่งเรามีงบประมาณครับงบประมาณของเราเนี่ย
ต่อวันเนี่ยเขาช่วยมาครับมีคนช่วยมาด้วยเราก็ออกได้ส่วนหนึ่งครับช่วยมาก็บางคนก็จะช่วยเป็นไก่เป็นเส้นอย่างวันนี้ครับมีคนมาจากเส้นใหญ่มา ครับ30 โลเราก็ต้องเอามา แปรสภาพมาแปรรูปให้เป็นอาหารอยู่ที่ว่าเขาบริจาคอะไรมา ครับผม